วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะคะ ตอนนี้ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ ท้องฟ้าเป็นสีทองสวยงามเลยนะคะ นั่นคือทะเลแม่น้ำโขง นี่เป็นวิวรอบๆนะคะ ด้านหน้าเราจะเห็นเป็นสีทองนะคะ แต่ด้านข้างก็ยังเป็นสีแดงนะคะ ของกระเบื้องปู เดี๋ยวดูว่ามืดแล้วจะมีความเรืองแสงนะคะ เดี๋ยวจะดูกันตอนมืดอีกทีหนึ่ง ตอนนี้พระจันทร์โผล่แล้วนะคะ นั่งรอพระจันทร์ อันนู้นมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ เราไม่ได้ไปตรงนู้นเรามาอยู่ตรงหน้าวัดตรงนี้นะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมาก ครั้งแรกนะคะที่มานะคะ ใครผ่านมาทางนี้เชิญแวะเที่ยวแวะชมกันได้เลยค่ะ อ่านประวัติมาเมื่อกี้นะคะ แต่จำไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> รู้สึกว่าผู้สร้างจะมาจากลาวนะคะ สร้างเป็นแบบลาว แล้วก็เปลี่ยนมานะคะ อ่าอันนี้พวกอันนี้อันนี้อันนี้เอ่อผู้พามานะคะ น้องจิ๋วจะอยู่ศรีสะเกษ พามาเราก็เลยขอโอกาสตามด้วยบอกเราไม่เคยเที่ยวศรีสะเกษเลยนะคะ ก็เลยเที่ยวกันเรื่อยเจื่อยมาถึงอุบล ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชม อ่าวัดอะไรมโนรม นะวัดภูมโนรม มุกดาหารนะคะ
สวยไหมคะ สวยมากเลย เนี่ยคุณพี่ดูพื้นดิ
น้องพา
พี่ถ่ายถ่ายได้ยัง
ถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายไปแล้ว
สวยไหม
พี่นำมาถ่ายแล้วน้องน่ะไปอยู่นู่นแล้วพี่เราอยู่นี่ ไหนล่ะ ตัวน้อยของยายเอาถอดแมส โอเคมา ชื่ออะไรครับ
อินอินครับ
ตินตินครับ เนี่ยน้องจิ๋วพอพอเรามองไปเนี่ยนะมันไม่เป็นสีทองค่ะน้องจิ๋วมามองในกล้องพี่ดา
เป็นสีอะไร
ในในกล้องพี่สีทอง
อ่ะสวยคุณพี่หน้าเหลาเห็นไหมสีทองแล้วโอ้ยอลามงามตา
เห็นไหม
ท้องฟ้าสวยมาก
สวยมาก ฝนนั่งเฉยๆก่อน